รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอ็ดไดเมนชั่นจำกัด
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์กับรายการกอดรัดฟัดเหวี่ยง ทำไมอยู่คนเดียวเหวี่ยงเลยไม่ครบเลย หนูเล็กไปไหนก็ไม่รู้ครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับจ้าเอ๋
โอ้โอ้โอ้นู่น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 
จ้าเอ๋โอ้เขากลัวหนูเล็กกลัวหนูเล็กโอ้มา
โอ้ โอ้
จะไปไหนครับ
เดี๋ยวใครเอาลูกด้ามาเนี่ยฮะใครเอาลูกด้ามา
อ้าว จ้าเอ๋
โอ้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะดีเจสาวสุดแซ่บคุณดาด้ากับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องดีนนั่นเองค่ะแม้พอเจอคนหน้าแปลกเอ้ยแปลกหน้าถึงกับร้องไห้จ้าเลยทีเดียวงานนี้พิธีกรของเราต้องหลอกล่อกันสุดฤทธิ์กว่าน้องดีนจะยอมยิ้มได้โถพ่อคุณพ่อทุนหัว
เอาละครับผ่านการหลอกล่อมาแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
แนะนำอย่างเป็นทางการว่านี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณดาด้าและครอบครัวครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่น้องดีน
น้องดีนชื่อดีนค่ะตอนนี้2
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ขวบแล้วค่ะ
โอ้ยหล่อมากอ่ะใส่ขนตายี่ห้ออะไรครับ
หล่อไหมหล่อไหม ก็เป็นเบอร์316 ค่ะ
ครับผมนั่นไงเป๊ะเลย
ใส่ของแม่ได้
เด็ก
ใจของ
เลย
สมัยนี้ขนตาเนี่ยเกิดมาธรรมชาติพุ่งเลยไม่ต้องไปทำอะไรให้
แม่ ใช่ขนตายาว
น้องปริมยาวไหมคะ
ยาวไหม
เริ่มและเริ่ม
หรอ
แต่ผมยาวกว่า
ออกมาแล้ว
ยังไงให้
ค่ะ
ครับ
ดีนจีบน้องปริมได้ไหม
โอ้ยเอาเบอร์ไปเลย FaceTime คุยกันเลยไหม
ห่างกันตอนนี้ปริมกี่เดือนละ
เผื่อชอบ 2 เดือน
โอเคห่างกันปีหนึ่งปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังดี
โอ้ดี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  เข้าทางเลยมาถามดีกว่าในเมื่อที่คุณดาด้านี่เรียกว่าคุณแม่แบบว่ายุคสมัยใหม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงลูกแบบไหนครับ
ก่อนที่จะคลอดลูกค่ะเราก็อ่านหนังสือมาเยอะวิธีการเลี้ยงลูกเพื่อเตรียมตัวที่จะเลี้ยงลูกยังไงบ้างค่ะแต่ว่าชอบวิธีการเลี้ยงลูกของคนฟินแลนด์พ่อแม่ชาวฟินแลนด์ค่ะเขามีกำหนดว่าเขาจะคือไม่ได้เน้นเรื่องวิชาการจ๋ามากเขาจะเน้นในเรื่องของแบบความสุขของลูกแล้วก็ทักษะในการใช้ชีวิต
ครับ อ่า
เมื่อเขาโตขึ้นว่าเขาต้องเจอกับอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะเราจะเน้นเรื่องของความสุขว่าลูกอะชอบอะไรชอบอะไรความสุขเขาคืออะไรเราก็จะเน้นไปสิ่งนั้นแนวคิดของคนฟินแลนด์การเลี้ยงลูกแบบนี้มันดีนะ
อืม
มันสามารถที่ทำให้ลูกเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในอนาคตได้แล้วเขาก็จะเก่งในการที่ใช้ชีวิตต่อไป
ครับ
บางอย่างบางทีวิชาการเยอะมากบางทีเขาไม่สามารถใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันได้อะไรเงี้ยมันต้องแบบมีทักษะครบรอบ
ครับ
ตอนนี้ค่ะเราก็เน้นในเรื่องของการแบบเลี้ยงลูกโดยการแบบมีทักษะแบบ4 อย่าง
อ่า
สี่อย่างเลยเหรอ
สี่อย่างที่สำคัญต้องมี1เรื่องของความคิดสร้างสรรค์
สี่อย่างอย่างที่หนึ่งคือ อืม
อยากให้เขามีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์น่าจะเลี้ยงลูกโดยการใช้
ครับ
flashcard ตอนเขาเด็กๆอย่างเช่นเขาเริ่มเล่น
อืม
flashcard ตั้งแต่แบบ7 เดือน
แฟ ดการ์ดเป็นยังไงอะคะ
มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นภาพ
มันเหมือนกับแฟลชไดรฟ์อะครับ
นี่ไงมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ Flashcard คืออันนี้เป็น flashcard เป็นรูปสัตว์ต่างๆ flashcard มันจะมีหลายประเภทนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราจะให้เขาเห็นภาพแล้วก็จะถามเขาว่านี่คืออะไรเขาตอบเรา
อืม ครับ
อย่างเมื่อก่อนเขายังพูดไม่ได้ เราก็จะบอกว่าอันนี้นะลูกผีเสื้อเขาก็จะจำ
อ๋อ
จำลิงลิง
อ่ะอันนี้ลิงลิงลิงเราก็จะถามว่าลิงร้องไงเจ๊ยกเจี๊ยกอย่างเงี้ยค่ะก็สอนไปเรื่อยๆอ่ะดีนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรลูกนี่อะไร
เจี๊ยกอ๋อแล้วพอให้ดูรูปหนูเล็กก็นี่คนบ้าคนบ้าคนบ้าเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย นี่อะไรลูก
อะไรนะลูก ลิงเบียร์พูด
ลิง
ลิงลิง
ไม่ชัดนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรนี่อะไรนกแก้วนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
นกแก้วนกแก้ว
กบ
โอ้โอ้แต่ดูเหมือนเขา
กบ
กบมันร้องไงกบมันร้องไง
ชอบ กบ
อบอบ
เอ
โอ้
อ่าใช
อนี่ไงโอบโอบ
่ นี่อะไรนี่อะไร
หม
หมูมันร้องไงอะครับ
ู
อูดอ
อูดอููดนี่ไง
ดอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะทำได้เขาเริ่มจำภาพของสัตว์ได้เนี่ยที่ชัดเจนเนี่ยคือประมาณขวบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นการสร้าง
ค่ะ
สรรค์ความคิดสร้างสรรค์ของเขาเลย
ใช่อันนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์เขาค่ะ
อ๋อแล้วทักษะที่สองคืออะไรครับ
คือการสื่อสารเนี่ยสำคัญมาก
อื
อยากเน้นให้เขาบอกสามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นรู้เรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ม ครับ
แล้ว
ค่ะ
พี่สอนยังไงคะการสื่อสาร
ก็พยายามพูดกับเขาบ่อยๆ อย่างเช่นคนนี้ใคร คนนี้ใคร เขาก็จะอย่างตอนเด็กๆอะค่ะ ก็ตอนประมาณสักขวบหนึ่งขวบกว่าๆเขาก็จะเริ่มแบบคำแรกที่เขาพูดได้คือดาด้ามันเป็นสระอา
อ๋อ
อ่า
นี่ใครดาด้า
ได้ด้า
นี่ใครลูกนี่ใครใครใคร ดาด้า
อ๋อเขาตั้งใจจะพูด daddy หรือเปล่าครับผม
<laughs> นั่นน่ะสิ ดาด้าแล้วเขาจะตอนนี้เขาก็พูดได้แล้วว่า คนนี้ปู่ป้าป๊าป้าป๊า
ป้า อ่ะ
ย่า
ย่า
ยายปู่ตาอย่างเงี้ยได้
แต่เมื่อกี้ลูกพี่เก่งมากตอนที่หนูเข้ามาเขาเรียกหนูด้วย
คือ ค่ะ เรียกว่า
บ้าบ้า
เป๊ะเลยเป๊ะอันนั้นเป๊ะเป๊ะมากเลย
เขาจะเรียกป้า เออป้า
<laughs> ไม่เอาลูกไม่ได้
และเห็นบอกว่าสอนให้ลูกรู้จักการที่จะรอ
ใช่ค่ะ คือนิสัยดีนเขาจะเหมือนด้าคือเป็นคนใจร้อนพอหลังๆเขาจะติดนิสัยความใจร้อนจากด้าเพราะฉะนั้นแล้วบางทีเด็กอะค่ะเวลาเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้เลย
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นบางทีเลยต้องให้เขารู้จักรอนิดนึง
สอนยังไงคะพี่
วิธีการสมมติว่าถ้าเขาอยากจะได้เราสมมติว่าเขาจะเอาอันเนี้ยเราก็บอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกไหนนับ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนับหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ให้เขารอ้นับ1 ถึง
แล้วเขาก็เชื่อ
5 ก่อนหรือ
อืม นี่เริ่มฝึกตั้งแต่เดือนไหนครับ
อันนี้เพิ่งมาฝึกหลังๆเพราะว่าหลังคือแรกๆเขายังแบบยังโอเคอยู่หลังๆเขาเริ่มแบบใจร้อนมากขึ้น
อ๋ อ
เราก็เริ่มให้เขาแบบรู้จักรอนิดนึง อย่างเช่น เวลาเขาไปเห็นคุณปู่เข้าห้องน้ำแล้วก็แบบจะตามปู่อ่ะแล้วก็ร้องไห้หน้าห้องน้ำเคาะประตูบอกแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งนับ1
อืม
ถึง 20เดี๋ยวปู่ออกมาจากห้องน้ำเลย
อืมปู่ก็เลยต้อง
อ๋อ
ต้องกด <laughs>
รีบบ่งฉี่ให้เร็วที่สุด
นับ1 ถึง 20วันนั้นเขาก็นอน
พรวดออกมา
โอ้
นับ1 2 3ถึง20แล้วปู่มาก็เย่
ครับ
โอ
อย่างเงี้ยให้เขารู้จักรอ
้ คือแบบว่าเขานับแล้วเขาก็ได้ตามที่นับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทักษะที่สามที่พูดถึงเมื่อกี้
ก็คือต้องรู้จักการวิเคราะห์ได้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็วิธีการสอนเขาก็คือได้จะสมมุติว่าอย่างน้องดีนค่ะเขาเป็นคนชอบรถยนต์มากรถเขาจะเห็นรถเขาสามารถแยกประเภทของรถได้
อ่า อ๋อเหรอ
แยก
แยกประเภทแยกได้แยกได้ทดสอบทดสอบมาทดสอบ
แยกได้เลยเหรอคะ ให้ลองได้ไหม
ทดสอบทดสอบ
ดีนดีนรถบดถนนอยู่ไหนบอกแม่สิรถบดถนนหยิบมาให้แม่หยิบมาให้ดาด้าหน่อยครับ ไหนนี่รถบดถนนโอเควิแล้วไหนรถบรรทุกอยู่ไหนรถบรรทุกรถบรรทุกหาให้แม่หน่อยรถบรรทุกอยู่ไหน
รถบรรทุก หาหน่อยนี่อยู่ไหน
รถบรรทุกอยู่ไหนไหน นี่ รถปูนอ่ะคันไหนครับรถปูน รถปูนคันไหนนะ รถปูน
และทักษะที่4ที่พูดถึง
รู้จักแยกแยะ
เรื่องของการแบ่งปัน
โอ้
อันนี้สำคัญมากๆค่ะเพราะว่าอย่างน้องดีนเขาเป็นลูกคนเดียวเขายังไม่ได้แบบเจอเพื่อนหรือว่าในวัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่านี่ของเล่นของเขาเขาหวงอะไรเงี้ยก็พยายามแบบสอนให้เขารู้จัก
อืมแล้ว
สอนยังไงครับ
การแบ่งปัน
พี่สอนยังไง
อันนี้มิกอยากรู้มากเพราะอย่างมิกเนี่ยตอนแรกที่ตอนนั้นที่ปรึกษาคุณหมอถ้ามิกทำลูกเองมิกจะทำแฝด
ค่ะ
อืม
และสิ่งหนึ่งที่มิกดีใจมาก
สามารถทำเองได้เลือกได้เลยเหรอคะ
หมอคุณหมอช่วยครับ
อ๋อโอเคนึกว่าพี่มิกกำหนดได้
คือตอนนั้นที่คิดใช่ คิดว่าทำเองไม่ได้ตอนแรกไปหาคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
มิกยังพูดกับเบนเลยว่าสิ่งแรกที่พี่จะสอนลูกแฝดคือให้รู้จักคำว่าแชร์
อืม
เพราะเด็กทั่วไปจะไม่มีคำว่าแชร์เกิดขึ้นในชีวิตแน่เพราะเขาลูกคนเดียวเขาเล่นของเขามาก่อนทุกอย่างที่จะยกให้น้องคือมันเป็นของเขามาก่อน
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ทีนี้ก็เลยแบบว่าอย่างคุณปู่เขาจะสอนอย่างเช้ามาค่ะเขาจะแบบติดคุณปู่มาก
อืม
อืม
เช้ามาเขาตื่นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปให้อาหารปลา
ครับ
ไปมันบ่อปลาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบอ่ะหยิบอาหารละให้อะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้เขารู้จักคำว่าให้อย่าง
อ่า ค่ะ อ๋
ครับ
เงี้ยค่ะ
อ๋
อให้ปลาก่อนอันดับแรก
ให้ปลาก่อนให้ปลาก่อน
อ ดีมากเลย
ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
แล้วเลี้ยงง่ายไหมครับน้องดีน
น้องดีนเป็นเด็กเลี้ยงง่ายแล้วก็เป็นเด็กที่โชคดีว่าเป็นเด็กอารมณ์ดีแล้วก็
ดูสิเมื่อกี้แหวะแป๊บเดียวหายเลยหายแล้วเลย
อารมณ์ดีเหมือนแม่
หายแล้ว
ถ้าเกิดเด็กทั่วไปไม่หายนะครับใช้เวลานานมาก
หายแล้ว หาย แต่เขาเป็นเด็กแบบอารมณ์ดีเหมือนแม่อย่างสมมติว่าถ้าตื่นเช้ามาบางทีก็หัวเราะ
ใช่
บอกดินหัวเราะอะไรอ่ะ
จริง
เหมือนส่องกระจกอ่ะเหมือนมองตัวเองว่าเอ๊ะตื่นเช้ามาดินหัวเราะแล้วหรอหัวเราะอะไร
แล้วคุณแม่ก็ตื่นมาก็หัวเราะอย่างนั้น
ก็หัวเราะแบบเป็นเด็กอารมณ์ดี
พี่หัวเราะทำไมอะคะ
<laughs> ไม่รู้มันอารมณ์ดีไงอารมณ์ดีแล้วก็ตื่นมาหัวเราะอะไรอย่างนี้
ดี
พี่คะแล้วพี่ทำงานด้วยอย่างเงี้ยแล้วเลี้ยงลูกด้วยพี่เหนื่อยไหมคะ
นี่มีรถดับเพลิง ค่ะ มันเหนื่อยนะยอมรับว่าเหนื่อยแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนชีวิตไปเยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะ แต่มันเป็นแบบความเหนื่อยที่มันมีความสุขอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยเรื่องเมนูที่คุณดาด้าทำให้ลูกอย่าง
ค่ะ
บำรุง
ตั้งใจเพื่อบำรุงสมองด้วยดีกว่า
โอ้
โอ้ย
หนูขอกินด้วยนะคะสมองไม่ค่อยดีอ่ะ
<laughs> อันนี้แบกอะไรมา
เอาละครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนเลยสักครู่หนึ่งครับ
ครับ ค่ะ
ร่วมกอดรัดโดยฟูจิโกะ
นี่กลับมาสู่คุณแม่สุดน่ารักคนนี้นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าทุ่มทุนมากสำหรับการดูแลให้ลูกได้ทานแต่สิ่งดีๆ
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับ
ใช่ ก็คือด้าก็จะเน้นในเรื่องของโภชนาการของเด็กค่ะเพราะว่า
ครับ
เด็กตั้งแต่ขวบถึง3ปีค่ะถึง3ปีแรกเอาพูดง่ายๆว่า3ปีแรกเนี่ยคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการสร้างเรื่องของเซลล์ประสาทหรือว่าเซลล์สมองของลูกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเซลล์สมองค่ะมันจะมีแบบเป็นแสนเขาเรียกว่าแสนล้านเซลล์เลยอะที่อยู่ในนั้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำไงให้บำรุงพวกสื่อประสาทต่างๆในสมองเนี่ยทำงานให้ได้
ถูกต้อง ครับ
maximum สุดหรือว่าได้ทำงานอย่างสูงสุดอย่างเงี้ยค่ะนี่คือหัวใจสำคัญง่ายๆเลยก็คืออย่างน้องดีนนะคะก็จะให้ทานปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ครับ
ใช่
ให้กินปลาแซลมอนตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ก็คือจริงๆแล้วอะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ จะตื่นเต้นทำไมวะ
หนูเคยกินแต่ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนก็ได้ปลาช่อนปลาดุกปลาสวายก็มี
เออ
DHA เหมือนกันปลาแซลมอนก็มี
ถูกต้อง
DHA
เพราะว่าเป็นกรดไขมันอิ่มตัว
ใช่ก็ดี
จะไม่มีโทษเลยจะมีแต่ประโยชน์สำหรับการบำรุงสมองให้เด็ก
ค่ะ ตั้งแต่ตอนท้องด้าเป็นคนชอบทานปลาแซลมอนอยู่แล้ว
ๆอ๋อ
อ๋อ
ก็ทานตั้งแต่ตอนท้องแล้วก็พอน้องดิน
ครับ
ช่วงโตหน่อยที่ทานอาหารปกติได้ก็ให้เขาทานปลาแซลมอน
อืมดีมากเลย
พี่ทำเป็นเมนูอะไรอะคะปลาแซลมอน
อย่าง คือตอนนี้ค่ะปัญหาของน้องดีนคือด้วยความที่ตอนนี้เขา2 ขวบแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ชอบทานข้าวที่เป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดๆทุกวันนี้ด้าก็เลยแบบให้เขาทานเป็นข้าวต้มแทนเขาชอบข้าวต้มเขาชอบข้าวต้มแล้วก็เขาก็ไม่ชอบแบบข้าวต้มแบบรวมเขาต้องแบบกลับแยกอ่ะ
อ่า อ๋อ ครับ อ่าอ่า
มีความเยอะตั้งแต่เด็กเนาะเขาชอบกลับแยกกลับแยก
อ่า อ่าดีมากดีมากดีมากอย่างน้อยเรารู้ว่าเขาชอบอะไร ครับผม
เขาชอบกลับแยกๆอย่างเช่นบางทีก็ทำไข่ตุ๋น
ครับ
มากับปลาแซลมอนมา 1ชิ้นแล้วก็เอาแบบอย่างแซลมอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบนะต้องทำเสร็จแล้วเขาต้องเอาเนื้อมายียียีใส่ไปในข้าวต้ม
อ่า นี่ไง ก็กลับเข้าไปสู่สี่ทักษะสำคัญของเราอีก
โอ้โห
ใช่
เก่งเก่งไหม
ใช่เด็กฉลาดต้องเป็น
อืม
เด็กฉลาดไม่จำเป็นต้องเหมือนคน
อย่างเงี้ย
อืม
อื่น คิดให้แตกต่าง
<laughs> ใช่
สร้างสรรค์คือถ้ามายังไม่ชอบ บี้ก่อนแล้วค่อยทาน
อืม ใช่
เห็นไหมเขาคิดเป็น step step
เคยคิด อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะหนูบอกว่า
กลับมากินแซลมอนตอนนี้ทันไหม
ไม่น่าทานแล้ว
ทุกทีบางครั้งก็จะเอาไปนึ่งบ้างไปนึ่งแล้วก็อย่างวันนี้ขอเป็น
ครับ
grill แล้วกันเนาะทำเป็นปลาแซลมอนย่าง
อ๋อ
อย่างน้องดีเนี่ยได้จะใช้ประมาณสัก2ชิ้นแค่นี้1 portion ของเขา
อิ่มแล้วเหรอครับสองชิ้น
อิ่มแล้วบางทีเขา
อ๋อเพราะเขาบอกว่ากระเพาะเราจะเท่ากับหนึ่งกำปั้นดังนั้นของน้องดีนก็สองชิ้นก็น่าจะพอ
ค่ะ 2ชิ้นแล้วก็ทุกทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบมื้อเย็นได้ก็จะมีไข่ตุ๋นด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ คุณดาด้าครับผมรบกวนอีกสักสองชิ้นเผื่อน้องสาวผมมา
ใช่ค่ะเพราะว่าจะ
ได้ได้
บำรุงเขานิดนึง
ได้บำรุงสมอง
โอเคได้
บำรุง
แม่ไม่เคยให้กินปลา
ครับ
ถ้างั้นทำเผื่อ
แซลมอนเลยอะ
อันนี้ผมว่าเดี๋ยวไปเหมาทั้งตัวมาให้เขาเลยดีกว่านะฮะ
เลยทำเผื่อเลย <laughs> ทำเผื่อเลย
แล้วก็จะกัดแต่ท้องแล้วเคลี้ยงชิ้นส่วนที่เหลือทิ้ง
<laughs> แบบอย่างน้องดีนเองเนี่ยสมมติว่าอย่างนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบน้ำของปลาค่ะมันก็จะเป็นน้ำแต่เขาก็เอามาใส่ในข้าวต้มด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็
ครับ ทั้ง มันจะมีน้ำที่อยู่ในปลารวมถึง
ใช่
ไขมันที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์นะครับค่อยๆซึมออกมาทำให้มันไม่ติดกระทะอยู่แล้วก็เลยสะด่วก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
ปกติทำให้น้องดินบ่อยไหมคะ
ใช่ ก็คือถ้าวันไหนที่ด้าไม่ได้มีงานตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยก็คือจะทำแต่ว่าส่วนใหญ่คือจะว่าส่วนพี่เลี้ยงก็จะเป็นคนหน้าที่ในการทำอาหารให้แต่เราก็จะบอกเขาว่าช่วงเนี้ยอยากให้น้องทานอะไร ก็จะเสร็จให้เขาแล้วเขาจะเป็นคนทำ
ซึ่งคุณดาด้าจะทำอาหารทุกวันที่อยู่
ใช่
ถ้าวันไหนวันมีงานเช้าก็ไม่ต้อง
ก็ไม่ได้ทำ
จัดรายการอาทิตย์ละกี่วัน
ทุกวัน
ขอบคุณมากจะพูดทำไม เราคาดหวังอะไรในอนาคตให้กับน้องดีนบ้างไหมครับ
สำหรับด้านเนี่ยด้าก็จะเน้นในเรื่องของการเตรียมพร้อมทักษะที่จำเป็นในอนาคตให้เขานะคะ เด็กในวันข้างหน้าเนี่ยจะเก่งเรียนอย่างเดียวคงไม่พอค่ะ เพราะว่าเขาต้องรู้จักทำงานหรือว่ารู้จักการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวได้ดีเมื่อเขาโตขึ้นด้วยโลกปัจจุบันนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมาก เพราะฉะนั้นเขาต้องก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นใจด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องดีนก็ยังเด็กอยู่นะคะ ในฐานะที่เราเป็นแม่ เราก็ทำได้ในฐานะที่เราก็ดูแลในเรื่องของการโภชนาการให้เขาค่ะ ให้มีประโยชน์กับสมองมากๆ โดยเฉพาะสารอาหารที่สำคัญอย่าง DHA ค่ะ
ถูกต้อง
ปลาแซลมอนของดีน
น้องดีนชอบอาหารที่คุณแม่ทำไหมครับ
ชอบ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมครับ
ไหมครับ ดินชอบไหมชอบปลาแซลมอนไหมชอบ
ชอบ
โอเค
วันนี้คุณแม่ดาด้าลงมือทำเองทำเอาน้องดีนเจริญอาหารเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะหม่ำเอาหม่ำเอาเลยนะคะเนี่ย
ถือว่าพี่ดาด้าเนี่ยเป็นคุณแม่ยุคใหม่เลยนะคะ เตรียมพร้อมสร้างสมองรับอนาคตให้กับลูกด้วย
ใช่แล้วครับ ซึ่งนะครับตอนนี้เรามีเป็นเรียกว่าเป็นผู้ช่วยสำหรับคุณแม่ยุคใหม่เลยเป็นแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับสำหรับคุณแม่มือใหม่ทั้งหมดเหมือนมีเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนตัวเลยนะด้วยเนื้อหาครบครันด้านโภชนาการและที่สำคัญพัฒนาการนะครับ
อืม อืมค่ะ
พร้อมถึงวิธีการกระตุ้นพัฒนาการของน้องๆ ตั้งแต่ตั้งครรภ์ถึง 3 ขวบปีแรกเลย
โอ
สะดว้กมากเข้าไปเลยนะครับ
ดีจังเลย
ไปลองโหลดกันมาดู
ค่ะ
ค่ะ
Enfa A Plus Genius Baby Application นั่นเองเข้าไปดูกันเลย มีประโยชน์มากอันนี้ให้ภรรยาโหลดแล้วเรียบร้อย
ค่ะ อืม นี
สนุก่เลย
โหลดแล้วด้วยเหรอคะ
อ่ะ
บางอย่างที่เราฟังมาจากคนอื่นเราอาจจะแบบ
ถ้างั้น ค่ะ
เอ๊ะ ดีไม่ดีเปิดเข้าไปปุ๊บ
อืม
ข้อมูลอยู่ครบ เรามาใช้วิจารณญาณเองว่าเราสามารถ
โอ้ดีมาก
adapt ยังไงใช้กับลูกเราได้บ้าง
ค่ะ
ง่ายมาก บางทีคุณหมอบางทีหมอก็ไม่ว่างรับโทรศัพท์เราหรอก
อืม ใช่ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวด้าโหลดบ้างด้าขอโหลดบ้าง
สะดวกกว่าเยอะ ครับผม
ร่วมกอดรัดโดย ใหม่ e n f a g l o A+ เพิ่ม DHA 40% และมี PDX
นอกจากพี่ดาด้าจะเป็นคุณแม่มือโปรแล้ว
ค่ะ
ทำอาหารก็เก่งทำงานก็เก่งโอ้ยเรื่องนี้ด้วยค่ะ เรื่องการแต่งหน้าเนี่ย พี่คะพี่ต้องสวยแซ่บตลอดเลยเหรอขนาดคลอดนะพี่ก็ยังแต่งหน้าเหรอคะ
เฮ้ยจริงๆแล้วอะวันนั้นไม่ได้แต่งหน้าเยอะคือเขียนคิ้วก็คือ ให้ช่างแต่งหน้าประจำอะ
อ่า
ก็คือก่อนจะไปเข้าที่โรงพยาบาลค่ะให้เขาเขียนคิ้วให้แค่นั้นเอง
แค่เขียนคิ้วเองเหรอคะ
ครับ
เขียนคิ้วแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพยาบาลเขาก็บอกว่าตอนนั้นด้าคลอดตอนเช้าพยาบาลเขาบอกว่าโอเคคุณแม่เดี๋ยวแต่งหน้าได้เต็มที่เลยนะคะเข้าห้องคลอดสวยได้ถ่ายรูปได้แล้วว่าโอเคสวยได้ใช่ไหมคะเราก็ตื่นมาตี
อืม
2
เป็น หลับไม่นอนแต่งหน้าก่อนเลย
ตื่นเต้นนอนไม่หลับอยู่แล้วจะคลอดลูก
ประหนึ่งว่าแต่งหน้ารับปริญญาเลยทีเดียว
ตื่นมาตีสอง
ตื่นตีสอง
โอเคตื่นมาตีสองมาแต่งหน้าโดยการที่ติดขนตาแล้วขนตาเนี่ยคือมันเป็นแบบขนตาที่ใช้แล้วคือที่เราเคยทำรายการมาเมื่อวัน
อ่า
อ๋อ
ก่อนแล้วก็มาพกไว้ในกระเป๋าแล้วก็มีขนตานี่แหละแล้วก็ติดขนตาด้วยความที่ขนตานั้นนะมันซ้อนสองชั้น
อ่า
มันก็เลยดูเยอะนิดนึงก็ติดขนตาไปกับเขียนคิ้วเท่านั้นเองแล้วก็เข้าห้องคลอดแต่พอดีแบบภาพที่ถ่ายออกมามันจะเป็นแบบขนตาเยอะ
ครับผม
เยอะ
มาก
เท่าที่รู้นะอย่างเช่น สมัยนี้โรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชน
ๆค่ะ
ใช
เขาจะอ่นุญาตละ
ใช
อนุญาตว่าแต่งหน้าได้แต่แต่งหน้าแล้วถ้าเกิด
่ อืม
เริ่มรู้สึกไม่ดีต้องรีบบ
อืม
อกคุณหมอก่อนเพราะสมัยก่อนเขาจะเช็คจากเล็บเขียวไหม
ใช่ อืม
คือคุณแม่บางคนเนี่ยพอบล็อกหลังหรือเวลาคลอดลูกจะเสียเลือดเยอะเขาต้องดูว่าคุณแม่เริ่มหน้าซีดไหมปากซีดหรือเปล่าจะกำลังจะเป็นลมไหมเขาต้องช่วยแม่ก่อนลูกอีกนะถ้ามีความเสี่ยงแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่เป็นไร
อืม อืมปากซีดไหม อืม อืม อืม
มันเป็นประเด็นมันคือแค่นั้นแต่สมัยนี้คือเขาก็เลยเริ่มบอกว่าแต่งหน้าได้เขาก็จะไปสังเกตตรงอื่นเช่นสมมติแต่งหน้าอย่าทาเล็บนะคะเขาจะไปดูที่เล็บ
ใช่ ใช่แต่ว่า
อ๋อ
แทน
เข้าห้องผ่าตัดเนี่ยคือเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าไม่ให้ทาเล็บ
ใช่
เล็บเนี่ยจะต้องแบบลบออกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วร่างกายมนุษย์เหมือนกับระบบเครื่องบินทุกอย่างมันจะสามารถบอกได้หลายๆที่
อืม
ไม่ใช่พังที่หนึ่งแล้วไม่รู้อีกเลยมัน
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่
มันมีเครื่องมือด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช
จริงๆก็ตอนนั้น่เป็นกระแสดราม่าไปเลยนี่
มันมีในกระทู้ในพันทิปสงสัย
อืม
ครับผมเขียนชมคุณมากครับผม
ว่าแต่งหน้าห้องคลอดได้เหรอ โอ้
ชม ชมกันเยอะมากเลยอะชมจนเครียดอะค่ะ
<laughs> บอกแล้วบางคนอ่านเราก็อ่านคอมเมนต์นะคือมันมีสนุกดีแล้วอ่านบอกโห
ก็อ่านสนุกดีสนุกดี
ขนตาเนี่ยเด่นกว่าหน้าลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่านแล้วก็ขำอ่ะ
โอ้เด่นเด่นเด่น
แล้วก็อย่างเช่นบอกว่าโหแม่หน้าเด้งดูหน้าพ่อหน่อยสิ
เออ
<laughs> คือเรื่องเช้าไงพ่อหน้าซีดตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อยู่ในห้องคลอดหน้าซีดเชียวไม่เครียดเฉยๆ
ดีมากครับเราไม่ควรจะเครียด
ไม่โกรธไม่โกรธเลยเหรอคะ
ไม่โกรธไม่โกรธเลย
อะไรก็ตามบนหน้าของคุณที่ขาดไม่ได้เลยครับผม
ใช่ อืม
ขนตา
ว้าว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 
ทำไมอะคะพี่เป็นคนไม่มีขนตาเหรอคะ
<laughs> ขนตาใช่เป็นคนแบบขนตาน้อยคือเป็นคนที่แบบเราชอบแบบเวลารู้สึกว่าผู้หญิงจะสวยคือขนตามันต้องเยอะๆอ่ะ
อ๋
จะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ คุณคือคนสวยอยู่แล้วครับผม
โอ้ยดีมากค่ะพี่มิก
ดีมากเห็นบอกว่าเป็นคนที่ติดขนตาเร็วมากด้วย
เร็วสามารถติดขนตาได้นับเอาง่ายๆนับ1 ถึง 3ติดแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงแบบปุ๊บปุ๊บติดได้เลยสามารถติดด้วยมือเปล่าแล้วก็
ว้าย
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ติดติดติด คือเทคนิคคือเราจะกะไว้แล้วหัวตาประมาณนี้ใช่ไหมคะติดแล้วก็
คุณโปรมาก ลูดปืดเลย
ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ติดหัวตาตึ๊ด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 เสร็จจบ
โอ้โห
3 วิ
ประมาณนี้
นับหนึ่งถึงสามติดได้เลยของห่นูนี่ใช้แบบเกือบชั่วโมงก็ยังเบี้ยวอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช
ครับผม
เห็นเปรี้ยว
เปรี้ยว
สวยขนาดนี้
ครับ
พี่คะ
ฮะ
พี่แบ่งเวลาดูแลลูกยังไงคะ
เออ
ได้จะกำหนดเวลาค่ะว่าสมมติว่าอ่ะเช้านี้เราทำงานเสร็จถ้าเกิดมีเวลาว่างเกินแบบ3ชั่วโมงเกิน4ชั่วโมงอะไรเงี้ยจะกลับบ้านก่อนเพื่อที่จะมาดูน้องดีน
อ่ะ ครับ
ค่ะ
เล่นกับเขาแล้วหลังจากนั้นก็ทำงานช่วงเย็นก็จะไปทำงานต่อ
ก็อาจจะออกเร็วหน่อย
อาจจะแบบ ใช่ก็คืออาจจะแบบว่าขับรถไปกลับไปกลับบ้านอ่ะบ่อยมากอย่างเงี้ยถ้าว่างปุ๊บกลับบ้านว่างปุ๊บกลับบ้านมาเล่นกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ค่ะแล้ววันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นิวโทรเพล็กเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่
ผมนี่
ค่ะ
พี่คะพี่เคยพาน้องดีเนี่ยไปเที่ยวบ้างหรือยังคะสวนสนุกอะไรเงี้ย
ขา อุ้ยยังไม่ค่อยพาไปเลยอะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูเนี่ยจะชวนน้องดีแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยนะคะไปเที่ยวสวนสนุกยอดนิยมเลยค่ะอย่าง
เอาไง
Dream World นี่ปิดเทอมนี้เลยค่ะพาไปเล่นเฮอริเคนไวกิ้งรถบัมป์หรือว่าจะเข้าไปปราสาทผีสิงก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะ
อ๋ อ ค่ะ
ครับ
เพียงแค่นำฝาโค้กหรือว่าแฟนต้าสไปซ์ชนิดใดก็ได้2ฝานะคะมาแลกซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นได้เพียงแค่399 บาทจากปกติ480 บาทนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง31 ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ค่ะทางรายการของเรามีบัตรเที่ยว Dream World มาแจกฟรีด้วยค่ะมอบให้กับทางแฟนรายการกติกาง่ายๆเลยนะคะแค่ร่วมกิจกรรมตอบคำถามประจำสัปดาห์ที่เพจ Facebook Anne Channel ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนจากไปวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณฟูจิโกะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปอนเหนื่อยนะนุ้ยไม่ตายนะแต่ถ้านุ้ยอยู่กับคนที่นุ้ยรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เนี่ยไม่เขากับนุ้ยก็ต้องตายไปข้างหนึ่ง